สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นจี้ลายจ้าวมังกรนะครับ ลูกแก้ว กายสิทธิ์นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับ สีชมพูอมม่วงสวยงามนะครับ มีเหลือบสตาร์สวยงามนะครับ เห็นไหมครับนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เห็นไหมครับ เหลือบสตาร์วิ่งเลยนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยนะครับ องค์จี้เจ้ามังกรองค์นี้นะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ชัดเจนนะครับ ความพิเศษตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ผู้ชมชมนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก338 กะรัตนะครับ กว่านะครับ ถือว่าเป็น จ้าวมังกรลูกแก้วกายสิทธิ์นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติที่องค์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เนื้อพลอยสวยพิเศษนะครับ เรียนผู้ชมนะครับ ตามหลักผมนะครับ ขายนะครับ จ้าวมังกรองค์นี้ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์กะรัตหนึ่งไม่ต่ำกว่า300นะครับ ตอนนี้ผมเห็นภาวะ เศรษฐกิจนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็ขายให้ถูกๆนะครับ องค์นี้ผมขายให้กะรัตหนึ่งแค่100เศษๆนะครับ ผมขายให้นะครับ ราคา 40,000 บาทพอนะครับเรียนผู้ชมนะครับนำไปทำเป็นจี้ขึ้นคอเสริมบารมีหรือไปทำเป็นหัวเข็มขัดก็ได้นะครับ หรือไปวางไว้ที่บ้านนะครับ เสริมบารมีก็ดีนะครับ เพราะทับทิมเป็นราชาแห่งพลอยนะครับ ในตำราต่างๆทั่วโลกเรียนคุณผู้ชมนะครับ จะเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลนะครับ เพราะทับทิมคือราชาแห่งพลอยถึงมีสรรพคุณคุณประโยชน์มหาศาลนะครับ และข้อสำคัญนะครับ จี้ลายเจ้ามังกรองค์นี้ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติ ไม่ผ่านความร้อนจะมีพลังขึ้นแม่เหล็ก หรือพลังชีวิตพลังจักรวาลมหาศาลนะครับ ในตำราต่างๆทั่วโลกได้บอกถึงสรรพคุณนะครับ พลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตนะครับ ของก้อนพลอยทับทิม สตาร์ธรรมชาตินะครับ จะช่วยระบบร่างกายนะครับ ร้อนเย็นระบบธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟสมบูรณ์ balance ก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเรียนผู้ชมนะครับ เชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีนะครับ ไปวางไว้ที่บ้านนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยคนในบ้านนะครับ ด้วยพลังขึ้นเป็นเหล็กไม่เจ็บป่วยได้ง่าย และนำไปเสริมบารมีนะครับ ไปขึ้นคอหรือทำหัวเข็มขัดนะครับ รับประกันได้นะครับ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร เพราะองค์ใหญ่มากนะครับ ผมขายถูกๆนะครับ 40,000 บาทเองนะครับ กะรัต100 บาทเศษๆนะครับ พิเศษสุดนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อมาได้นะครับ 0819071179 และ 97894 นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ สวยงามยิ่งนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์วิ่งนะครับ ข้างหลังเห็นชัดๆนะครับ หายากมากนะครับ ผมขายถูกๆนะกะลันนึงแค่100 บาทเศษๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เพราะองค์ใหญ่มากนะครับ แล้วความพิเศษสุดคือเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ผมรับประกันนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่านะครับ